สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ลิ้นจือมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของแท้ต้องกล่องสีทอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทย
สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะคะ วันนี้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจากทุกหน่วยทั่วประเทศ เดินทางเข้ารับอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับการเลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ แม้ว่าบางแห่งต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับหลายชั่วโมงค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งของเขตต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางเข้ารับหีบบัตรและอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับการเลือกตั้งที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่โดยภาพรวมเป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเชียงใหม่มี 9 เขตเลือกตั้งรวม 2,590 หน่วย โดยเลือกตั้งไกลที่สุดอยู่ที่อำเภออมก๋อยใช้เวลาเดินทาง 4-5 ชั่วโมง ขณะที่ผอ.กกต.ประจำจังหวัดคาดว่าจะทราบผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในเวลา 22 นาฬิกาค่ะ ส่วนที่ขอนแก่นนะคะ เจ้าหน้าที่เข้ารับหีบบัตรและอุปกรณ์ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่น และมีการชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างละเอียด เพื่อลดปัญหาการกาบัตรเสียสำหรับขอนแก่นมีเขตเลือกตั้ง 10 เขต มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน 1.4 ล้านคน และมีผู้สมัครรับเลือกเป็นสสมากถึง 397 คนค่ะ เช่นเดียวกับที่ระยองนะคะ เจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปยังห้องประชุมศาลาประชาคมอำเภอเมืองระยอง เพื่อรับมอบอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนนำไปจัดเตรียมในหน่วยเลือกตั้งกันอย่างคึกคักค่ะ โดยผอ.กกต.ระยองยืนยันความพร้อมจัดเลือกตั้งทั้ง 4 เขต 780 หน่วย 100% คาดว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน 20 นาฬิกา พร้อมยอมรับในพื้นที่มีกระแสข่าวซื้อเสียงอยู่บ้าง แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน โดยได้ประสานตำรวจตรวจสอบอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ ที่นครศรีธรรมราชนะคะ นางเดบรามักผู้แทนสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย พร้อมทีมงานเข้าสังเกตการการรับอุปกรณ์การเลือกตั้งที่ศาลาประชาคมอำเภอเมือง พร้อมรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับข้อมูลการเลือกตั้ง ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็เตรียมไปสังเกตการการเลือกตั้งในอีกหลายจุดด้วยกันค่ะ ส่วนสีสันก่อนการเลือกตั้งก็ยังมีให้เห็นเรื่อยๆค่ะ โดยที่ยโสธรเจ้าหน้าที่ประจำเขตเลือกตั้งที่ 1 แต่งตัวเป็นนักรบโบราณ ถือดาบออกแจกจ่ายผ้ายันกันลืมให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่มารับหีบบัตรและอุปกรณ์การลงคะแนน โดยยันดังกล่าวจะรวบรวมขั้นตอนการทำงานทุกอย่างให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตาม ตั้งแต่ก่อนปิดหีบและหลังปิดหีบค่ะ เช่นเดียวกับที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเหล่าสมาชิกรำวงสามสอสนุกสุขภาพดีสามัคคีเกิด ร่วมรำวงเดินไปตามชุมชนและถนนต่างๆ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ พร้อมจัดกิจกรรมปฏิญาณตนไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยเฉพาะในคืนหมาหอนค่ะ ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับกำลังตำรวจปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งอย่างเข้มข้นพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งกวดขันการห้ามจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้พร้อมขอความร่วมมือประชาชนสอดส่องป้องกันการทุจริตการเลือกตั้งโดยเฉพาะคืนหมาหอนซึ่งตำรวจพร้อมใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและจริงจังค่ะ กกต.มั่นใจความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสสในวันพรุ่งนี้ค่ะโดยนำปัญหาจากการเลือกตั้งล่วงหน้ามาปรับแก้หวังประชาชนออกมาใช้สิทธิ์80% พร้อมเตือนให้ศึกษารายชื่อผู้สมัครหน้าหน่วยก่อนใช้สิทธิ์ค่ะไปติดตามรายงานจากคุณพิษณุแป้นวงค่ะ
การทดสอบระบบครั้งสุดท้ายของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะรองรับปัญหาตลอดจนการประสานงานเรื่องต่างๆผ่านศูนย์อำนวยการและประสานงานการเลือกตั้งสสเป็นการยืนยันความพร้อมจัดการเลือกตั้งของกกต.ทั้งเชื่อไม่มีปัญหาเหมือนการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่มีความซับซ้อนจากการรวมเขตเลือกตั้งหลายเขตหลายจังหวัดและคนลงทะเบียนเป็นจำนวนมากแต่การเลือกตั้งวันพรุ่งนี้หน่วยเลือกตั้งจะอยู่ใกล้บ้านผู้มีสิทธิ์และใช้กรรมการประจำหน่วยคนละชุดกับวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาจะว่าไปเนี่ยโดยในเชิงบริหารผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับรับได้ว่า แม้กรณีของที่มีคำครหาว่าจ่ายบัตรผิดเขตเนี่ยนะครับเราก็จริงๆก็คือตอนนี้กำลังดูว่าข้อเท็จจริงแต่ละเคสเป็นยังไงนะครับถ้า อย่างที่เรียนนะครับว่าเราเคยบอกแล้วว่าถ้ามีการทักท้วงรักษาสิทธิ์เนี่ยเราจะเปลี่ยนบัตรให้ทันทีนะครับแต่เนื่องจากว่าจะมีเคสที่พี่น้องประชาชนบอกว่าไม่รับการเปลี่ยนบัตรเพราะว่ากรรมการประจำหน่วยยืนยันให้ลงอันนี้เราก็พยายามแก้ไขปัญหา
ยอดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งประเทศกว่า 51 ล้านคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วประมาณ 2.3 ล้านคนกกต.ตั้งเป้าว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์80%ที่ผ่านมาประชาชนจะมาใช้สิทธิ์ช่วงเช้าเป็นจำนวนมากลดลงในช่วงสายและหนาแน่นในช่วงจะปิดการลงคะแนนจึงขอความร่วมมือประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาลงคะแนนไม่ทันโดยการนับคะแนนหน่วยเลือกตั้งที่มีผู้ใช้สิทธิ์ไม่มากจะทราบผลภายใน1ชั่วโมงส่วนผลทั้งประเทศไม่เกิน4ชั่วโมง
ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งคนจะมาช่วงเช้าเยอะแล้วก็ช่วงสายๆเนี่ยคนจะน้อยแล้วก็จะไปแน่นอีกทีช่วงใกล้ๆปิดเวลาลงคะแนนดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านได้กรุณาว่ามาช่วงบ่ายๆเช้าๆบ่ายๆนะครับถ้าเช้าเห็นว่าคนเยอะก็มาบ่ายนะครับแต่อย่ามาตอน 4:30 นนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเป็นประเด็นปัญหาว่าลงคะแนนไม่ทันนะครับ
มีคำแนะนำจากกกต.ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ใช้บัตรใบเดียวขอให้ศึกษาว่าจะเลือกหมายเลขใดสังกัดพรรคไหนและให้ตรวจดูหน้าหน่วยว่าผู้สมัครที่จะเลือกถูกเพิกถอนสิทธิ์การสมัครหรือไม่มิฉะนั้นจะกลายเป็นบัตรเสีย
การเข้าไปในคูหาเหมือนกันครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทำในสิ่งที่เขาทำกันอย่างถูกต้องนั่นก็พอแล้วครับอย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วนะครับฉีกบัตรเลือกตั้ง นะครับหรือว่าโชว์บัตรเลือกตั้งว่าเราเลือกผู้สมัครใดพวกนี้มันเป็นความผิดอาญาซึ่ง มันไม่ใช่พฤติการที่ถูกต้องโดยปกติที่เขาทำกันอยู่แล้วนะครับ
ก่อนการลงคะแนนมีเรื่องทุจริตเลือกตั้งแล้วกว่า 90 เรื่อง ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนของกกต.จังหวัดและกกต.กลาง นอกจากนี้การเลือกตั้งจะเป็นบทพิสูจน์การทำหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้งใน 77 จังหวัด แม้ไม่ตั้งเป้าการทำงาน เพราะต้องขึ้นกับการกระทำผิดและพยานหลักฐาน
ขึ้นอยู่กับการกระทำความผิดและพยานหลักฐานที่ปรากฏเหมือนกันนะครับว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหรอกว่าเราต้องให้ใบแดง50ใบอะไรอย่างเงี้ย คงตั้งเป้าไม่ได้แล้วครับ
กกต.จะประกาศผลการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคมเฉพาะสสแบบแบ่งเขตเท่านั้น ส่วนสสบัญชีรายชื่อต้องรอกกต.คำนวณก่อนประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะต้องตรวจสอบว่ามีเขตใดทุจริตจนต้องนับคะแนนใหม่หรือเลือกตั้งใหม่ เพราะจะส่งผลให้คะแนนของพรรคเปลี่ยนแปลงกระทบต่อการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ พิษณุแป้นวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ก่อนจะเข้าคูหาในวันพรุ่งนี้นะคะมาดูขั้นตอนของการเลือกตั้งที่ถูกต้องกันก่อนค่ะ เมื่อเราไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วนะคะอย่างแรกที่ต้องทำก็คือตรวจสอบรายชื่อของตัวเองและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ป้ายประกาศหน้าหน่วยเลือกตั้งค่ะจากนั้นค่ะก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงตัวตนซึ่งเราสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุไปแสดงตนได้หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ให้ใช้ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตแทนได้เช่นเดียวกันค่ะเมื่อแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะคะก็จะต้องลงลายมือชื่อในรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อลงลายมือชื่อเสร็จแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราลงลายมือชื่อหรือว่าพิมพ์ลายนิ้วมือบริเวณด้านบนของต้นขั้วบัตรเลือกตั้งแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้บัตรเลือกตั้งเรามา1ใบก็คือบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตค่ะ จากนั้นค่ะก็เดินเข้าคูหาเตรียมลงคะแนนโดยเราจะต้องตรวจสอบหมายเลขผู้สมัครโลโก้พรรคและชื่อพรรคของคนที่เราจะเลือกให้ดีแล้วค่อยลงคะแนนด้วยการทำเครื่องหมายกากบาทในช่องว่างกากบาทไม่เกิน1หมายเลขเท่านั้นค่ะหากกากบาทหลายช่องหรือลงคะแนนด้วยการทำเครื่องหมายอื่นก็จะกลายเป็นบัตรเสียทันทีแต่ถ้าใครจะไม่เลือกผู้สมัครคนไหนเลยก็ให้กากบาทช่องไม่เลือกผู้สมัครคนใดที่มุมด้านขวาล่างค่ะ เมื่อคุณผู้ชมลงคะแนนเสร็จแล้วก็ให้พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยแล้วหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และเช่นเคยค่ะหลังปิดหีบเลือกตั้งเวลา 17 นาฬิกาก็จะเข้าสู่ช่วงของการนับคะแนนการเลือกตั้งครั้งนี้คุณโสพลนวรัตนาพงศ์จะมานำเสนอผลของคะแนนเลือกตั้งและจำนวนสสอย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงจะถึงเวลาของการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับและเช่นเคยครับวันนี้มาเพื่อบอกกับคุณผู้ชมว่าในวันพรุ่งนี้วันที่การใช้สิทธิ์เริ่มต้นขึ้นและเมื่อมีการนับคะแนนเราจะรายงานผลการนับคะแนนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างเริ่มต้นดูกันนะครับอย่างที่เราทราบว่าเป็นการเลือกตั้งทั้งประเทศเลือกตั้งใหญ่ เกิดขึ้นในทุกๆภาคลองสมมุติกันดูว่าถ้าเราอยากดูว่าที่ภาคเหนือการนับคะแนนเป็นยังไงบ้าง ภาคเหนือจะมาทั้งภาคนะครับและจังหวัดมีมากมายแต่เราพาไปดูจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่จริงๆทางภาคเหนือก็คือไปดูที่เชียงใหม่ครับ เมื่อเราเลือกที่จังหวัดเชียงใหม่จะขึ้นมาให้ดูว่า2ผู้สมัครที่มีคะแนนเป็นอันดับ1และ2ในช่วงเวลาที่เรากำลังรายงานผลกันอยู่นั้นมีใครบ้างและคะแนนเท่าไหร่ตอนนี้ต้องแบงค์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่เกิดการนับคะแนนขึ้นจริงและเชียงใหม่ก็มีมากกว่า1เขตถูกไหมครับเราจะสามารถดูได้ทุกเขตว่า ไล่ไปเรื่อยๆแต่ละเขตของจังหวัดเชียงใหม่การนับคะแนนเป็นอย่างไรบ้างนี่เป็นตัวอย่างถัดไปครับเราจะไปดูกันต่อที่ภาคกลางกันบ้างภาคกลางก็เป็นภาคที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันถูกไหมครับดูภาคกลางกันหน่อยจังหวัดทางภาคกลางก็มีมากมายที่เกิดการเลือกตั้งจังหวัดที่คนสนใจกันมากๆก็คือที่สุพรรณบุรี ดูกันว่าที่สุพรรณบุรี การนับคะแนนในแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างไรบ้างเช่นกันครับเราจะสามารถดูได้ทราบได้ทันทีว่าวินาทีที่เรากำลังรายงานกันอยู่ที่เขตหนึ่งของสุพรรณบุรีผู้สมัคร2คนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นใครบ้างถัดไปจากเขต1ไปดูเขต2และไล่ไปเรื่อยๆเราจะสามารถทราบทุกๆวินาทีว่าจนถึงตอนนี้2ผู้สมัครที่มีคะแนนนำอยู่เป็นใครบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และเมื่อการนับคะแนนเดินหน้าไปถึงจุดหนึ่งเราจะลองจำลองภาพให้ดูครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนสสที่แต่ละพรรคการเมืองได้อยู่ในขณะที่เรากำลังคะแนนอยู่ ที่นั่งในสภาจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างยกตัวอย่างนะครับสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองเป็นพรรค1พรรค2พรรค3ขออนุญาตไม่ระบุชื่อพรรคเราจะบอกได้หมดครับว่าณขณะที่เรากำลังรายงานอยู่พรรค1สีแดงได้เก้าอี้สสไปแล้วกี่ที่นั่ง สีน้ำเงินพรรคที่2ได้เก้าอี้สสไปแล้วกี่ที่นั่งหรือจะเป็นสีเหลืองสีชมพูสีม่วงแล้วแต่ครับเราจะบอกเพื่อให้ทราบได้ว่าณขณะเวลาที่เรากำลังรายงานผลกันอยู่นั้น ความเป็นไปได้และโอกาสของแต่ละพรรคการเมืองที่จะเข้าไปเป็นสสหรือรวมไปจนถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลออกมาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนี่คือคร่าวๆของทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในวันที่มีการเลือกตั้งจริงคือพรุ่งนี้ 24 มีนาคมกลับมาเจอกันพรุ่งนี้ได้และอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทีมข่าวสำนักข่าวไทยนะคะยังได้สัมภาษณ์พิเศษเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยโดยเน้นย้ำถึงนโยบายในการติดตามสถานการณ์การเมืองไทยของรัสเซียค่ะรวมถึงยังให้ทัศนะทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตด้วยไปติดตามกันค่ะ
หลายปีที่ผ่านมารัสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่กระชับความสัมพันธ์กับไทยอย่างมีพลวัตสูงที่สุด เมื่อปี 2560 สองชาติเพิ่งจะฉลอง 120 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน แล้วยังแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงอย่างต่อเนื่อง บรรลุข้อตกลงร่วมกันมากมาย จากจุดยืนด้านนโยบายของรัฐบาลรัสเซียที่ประกาศชัดมาตลอดว่า ติดตามกระบวนการทางการเมืองภายในไทย และในเวลาเดียวกันก็ให้ความเคารพการตัดสินใจอนาคตของไทย ในโอกาสที่ไทยจะมีการเลือกตั้งนายเอฟเจนี่ ทอมิกิน
With Thailand as a president in ASEAN, but as well as with other countries
เอกอัครราชทูตรัสเซีย ประจำประเทศไทย ส่งสารถึงชาวไทยเน้นย้ำหลักการนี้
of the
The key point is that
Thailand. I would like to stress 3 points, very simple. The first one is Russian policy is independent, peaceful, and very friendly to all other countries. So the second point is Russia doesn't interfere into internal affairs of other countries. And third one, we respect the choice of other countries how to build their life. We respect the choice of other peoples how to develop their countries. So we, being as ambassador here, I would like to wish success and peaceful organization of these elections.
ในโอกาสที่ไทยดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปีนี้ยิ่งเป็นโอกาสที่รัสเซียมองว่าจะร่วมมือกับไทยได้ใกล้ชิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อรัสเซียเพิ่งยกระดับความสัมพันธ์กับอาเซียนให้เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เมื่อปีที่แล้ว
We hope that there would be a number of different events should be organized during this year, during the presidency of Thailand, including bilateral as well as multilateral in Russia and in Thailand. So we wish the presidency of Thailand in ASEAN got full success. And we would like to provide support and assistance in such fields where our Thai friends need.
แล้วเมื่อมีรัฐบาลใหม่ภายหลังการเลือกตั้งของไทยแล้ว จุดหนึ่งที่นายทอมิกินมองว่าสองชาติควรมุ่งเน้น คือการติดต่อค้าขายที่แม้จะมีความแน่นแฟ้นมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีศักยภาพให้ขยายตัวได้อีกมาก
The trade volume between our countries is not too big, only $3.5 billion US last year. There is a big space and huge resources, from my point of view, for the more fast developing bilateral cooperation between our countries. Each country
นอกจากนั้นแล้วเอกอัครราชทูตรัสเซียยังหวังว่าการติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างประชาชนกับประชาชนจะพัฒนายั่งยืนมากยิ่งขึ้น
has questions more.
ทั้งการศึกษา การท่องเที่ยว และวัฒนธรรม ตอกย้ำความสัมพันธ์สองชาติที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 120 ปี
ย้ำนะคะว่าอีกไม่ถึง 12 ชั่วโมงเศษคูหาเลือกตั้งก็จะเปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ คุณผู้ชมคะ ห้ามถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่ได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว ห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากเขตเลือกตั้ง และที่สำคัญต้องนำบัตรเลือกตั้งหย่อนลงหีบบัตรด้วยตนเองนะคะ และคุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้สามารถเกาะติดบรรยากาศการเลือกตั้งทั่วไทย รวมทั้งการวิเคราะห์หลังปิดหีบทุกช่วงข่าวของสำนักข่าวไทย และรายการพิเศษที่เริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ คุณสุทธิวัฒน์คุณวรรณศิริคะ